สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรา มาในการทบทวนตลาดนะครับของ วันจันทร์นะครับที่ 6 ที่ผ่านมานะครับ วันนี้เป็นวันอังคารแล้วเราก็ ทำย้อนไปนะครับ ดู ราคาในวันศุกร์นะครับหลังจากที่ราคา non-farm แล้วทิ้งดิ่งลงมาครับชนะ swing low นะครับทั้ง2เส้นนี้เลยนะตรงนี้สวิงนี้ก็ชนะสวิงนี้ก็ชนะนะครับอันนี้สวิงหลอกหรือเปล่าแต่อันนี้สวิงจริงนะก็ ลงแบบ นะเพราะฉะนั้นราคาปรับเป็นขาลงแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันจะลงแบบไหนนะราคาขึ้นมาสักครึ่งทางแล้วก็กลับตัวลง หรือว่าราคามันจะขึ้นมาหาแก็บตรงนี้แล้วครับตัวลงนะหรือแค่แตะเส้นสีส้มนี้ แล้วก็ กลับตัวลงนะครับนะ เดี๋ยวมาดูตลาดกันนะครับ อันนี้ตอนเช้าวันจันทร์เรา นะเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะทำงานนะครับนะตลาดอเมริกาก็ ทั้ง ก็คือยังเป็นตลาดเอเชียอยู่นะครับ การเคลื่อนไหวยังไม่ได้เยอะแยะอะไร ลักษณะก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยพอหลังจาก non-farm แล้วก็คนก็ consolidate กันตรงนี้ตื้นๆไปนะครับเนาะ ราคามี การ สร้าง liquidity ข้างล่างนะครับ ก็มี displacement ขึ้นไปนะครับนะตอน6โมงเช้าแล้วก็ลงมา เนาะพอ ลงมาเข้า OTE ไหม นะโมซัวๆนะ แล้วก็โอเคประมาณนี้ในโซน OTE แล้วก็ยึกยักกลับตัวขึ้นไปนะครับนะแต่ขึ้นไปเนี่ยไม่ได้แบบขึ้นไปเลยมันขึ้นมา equal high ตรงนี้นะตรงนี้ถามว่ามัน break ไหมมัน break high นี้ ก็ยังได้ มันก็ break equal high ตรงนี้นะครับ เบี้ยวไปนิดนึง ทำนี้กันนะโอเคนะ break equal high นี้นะครับนะย้อนลงมาที่ OTE ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาแต่ขึ้นมาจนสุดตรงนี้มัน ลงมาอีกเบิ้ลทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็ ราคาก็ค่อยๆขึ้นมาหา equal liquidity ตรงนี้นะครับนะกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นมานะอะไรก็ตามนะครับ ราคาก็ไปละตอนนี้จุดที่เรามีเวลาหยิบมือถือมาดูนะครับ ให้ดูใน ตอนบ่ายแล้วนะครับ ราคาสร้าง equal high ตรงนี้นะครับ ตอนแรกในใจผมก็อยากจะเห็นว่ามันมี equal ตรงนี้นะ มันอาจจะ break ขึ้นไปเลยนะครับ หรือว่า มีลักษณะ เป็นการกลับตัวลงนะครับ คือ displacement ลงนะครับนั้น ถ้าสิ่งที่รอผมก็รอแท่งเขียวนะครับนะ ลงแล้วก็ขอ break ขึ้นอีกทีหนึ่งเพื่อจะ confirm อย่างนี้นะครับนะ โอเคนะสมมติว่ามีแท่งขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น breaker นะครับนะ แล้วราคาไม่จะย้อนขึ้นมา แล้วก็เกิดอย่างนี้นะเพื่อเป็นการ confirm breaker นะหรือจะ แค่นี้ก็ได้นะครับนะ high อีกทีหนึ่งเพื่อเป็น fail swing นะครับนะนี่ก็ confirm ว่าตรงนี้เป็น breaker ก็รอเป็นจุดเข้า นะจุดเข้าเราก็รอย้อนลงมาตรงนี้เรา เข้านะครับนะ โอเคดูว่าจะเกิดไหมนะ ขึ้นไปเสร็จทำท่าจะไปเนาะราคา ลงมาขึ้นไปนะครับ ขอเบรกเกอร์หน่อย เบรกไปแล้วนะครับ นี่ นะงั้นเรารออีกจังหวะหนึ่งนะครับ นะราคาย้อนมานะครับ ไม่ว่าจะย้อนในท่าทางอะไรก็ตามเราขอให้มัน เบรกขึ้นอย่างนี้นะครับเบรกขึ้นมาทีนึงนะครับเป็นการ confirm breaker นะครับ เราก็ตั้งรอไว้เลยว่าเป็น breaker block นี้นะครับ breaker นะครับนะใส่เป็นสีน้ำเงิน มาไหม ไม่มานะครับนะดูซิเป็นไงครับไปไหม มันค่อยๆไปนะ ทำก็ขอเบรกไปเลยนะ ไม่ไปนะครับนะถ้าราคาไม่ไปอย่างนี้นะมันกลายเป็นสร้างอะไรสร้าง equal high ใหม่ตรงนี้นะครับ equal high ใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ pool liquidity ไว้อีก นะครับเนาะราคาก็เป็นยังไง ทิ้งลงมาเลยอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นภาพใหม่ว่าเป็นอย่างนี้นะครับ equal high ตรงนี้นะแล้วก็ break swing low ที่ชนะนี้นะครับ ส้มนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เรารอราคา retrace ขึ้นมาตรงนี้นะครับหรือหาอาจจะหาเข้า gap นี้เลยแต่คิดว่าแค่ตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เข้า order sell ตรงนี้ นะครับนะรอราคากลับมา เราก็อาจต้องเผื่อขึ้นมาถึงตรงนี้เลยตรงนี้ก็ถือว่าเป็น gap นะครับอาจจะมีแค่ gap นี้นะ แล้วก็นี่ตรงนี้มี equal low อยู่นะครับนะของง่ายก็คือ low นี้นะครับ ถัดไปก็คือ low นี้นะ ถ้าจะไปต่อแล้วไปต่อข้างล่างนี้เลยนะครับนะจะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะแต่ว่า เดี๋ยวตีให้เห็นไว้ก่อนว่าตรงนี้ที่เราเรียนกันไว้นะครับ low นี้นะครับนะ ไปถึงแล้วนะครับถึงเป้าแล้วนะครับนะ นะครับราคา เร่งร้อนนะครับนายจะไปถึงเป้าแล้วก็จะเกิด gap ตรงนี้ gap นะครับ ราคาอาจจะเข้า gap นี้แล้วก็ลงต่อนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรามาเข้า ออเดอร์ที่2ของเรานะ ลง นี้นะครับนะแล้วก็ ไม่รู้ราคาจะขึ้นมาปิดตรงนี้ เลยหรือเปล่านะครับนะ ทีนี้ถ้าออเดอร์2เราก็คิดว่าเอา swing low เดิมตรงนี้ก็เป็น equal low อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถ้ายังเอานะ 1.18 นะครับนะอันนี้ 1.19 นะครับ พอๆกันละนะอันนี้ก็ต้องลดความเสี่ยงลงมาได้นะ โอเคตรงนี้นะครับเป็น 3.19 ต่อ 1 นะครับ โอ้โหก็ยังไปต่อนะครับนะไปแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ นะโอเคแสดงว่ามันมาเป้าข้างล่างนะดูท่าทางมันชนะอย่างนี้ อย่าง ขาดลอยขนาดนี้นะครับนะ โอเคแล้วก็เกิด gap ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ swing point ของเราก็คือตรงนี้ก็กลายสภาพเป็นสีส้มแทนแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นตรงออเดอร์ตรงนี้เราก็คือต้องปิดไปแล้วนะครับเพราะว่าเป้าที่เรา target มันได้ถึงแล้ว นะแต่ว่าพอเรามองใหม่ว่าเป็นสวิงนี้นะครับนะเรามาเข้าออเดอร์ใน gap นี้เลย อาจจะตั้งแต่ gap นะครับนะหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะผมขอเข้าตรง gap แล้วกันนะครับนะ พอมันก็ดูถ้ามี gap แล้วก็เอา gap นะครับ แล้ว ตัวนี้ก็เอา stop loss ตรงนี้นะแล้วก็เป้าตรงนี้นะ โอเค 2.3 ต่อ 1 นะครับ ได้ออเดอร์นะครับ ขึ้นไปไหม ถ้าเราเชื่อมั่นใน ราคาของเรานะครับนะ แต่ว่าวันนี้เป็น วันที่ราคา วันจันทร์นะครับนะวันจันทร์หลัง non-farm นะราคามันอาจจะค่อนข้างจะ หนืดๆหน่อยนะมาถึงตรงจุดนี้นะครับนะ รู้สึกว่าเรารอไปนานเท่าไหร่กันนะครับนะเรารอจาก ตรงนี้ 16:30 16:35 4โมงเย็น 5โมงเย็น 5โมงเย็นแล้วนะครับตรงนี้คือ 18:15 6โมงเย็นแล้วนะครับนะตรงนี้ผมว่า ถ้าโดดก็น่าโดดนะครับในความเห็นผมนะถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าราคามันไม่ไปนะครับนะไม่ไปเราก็อย่าไปอยู่กับมันนะครับนะ เราก็ควรจะโดดไปละแต่ถ้าเราถือออเดอร์ต่อไปยังไง นี่นะครับนะราคา มาในทิศทางเดิมนะครับนะ bias เราก็ลงแล้วเพราะว่ามีไอ้ตรงนี้เนาะลองดูว่ามันจะว่าอย่างน้อยปิดถึง ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไหมนะครับนะ ตอนนี้เวลา6โมงกว่า นะครับ อย่างเงี้ย คือเราเห็นอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะเอ๊ะมันกลับตัวไปแล้วหรือยังนะครับนะก็บอกว่า เราบอกไม่ได้ทั้งคู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ราคาที่มันหย่อนลงมา กว่าทางนี้มันก็เป็นสัญญาณลงแต่ราคามันก็ไม่ได้ displacement ขึ้นนะครับไม่เห็นมีสวิงอะไรที่ชนะแบบชัดเจนนะ โอ้อย่างเงี้ย นี่ครับ ไปไหม นะครับถ้าเกิดว่าใครโดดไป6 โมงเย็นก็หลับฝันดีไปแล้วนะครับ <laughs> ราคาก็ยังทรมานใจเทรดเดอร์กันต่อไปนะครับ โดดไหมตรงนี้ก็โดดแล้วนะไม่น่ามีใครอยู่นะ โอ้โหอย่างเงี้ยเห็นแท่งอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยนะครับ บอกไม่ถูกเลยนะ ว่าราคาจะไปยังไงนะ โอ้โหโอ้โหอย่างเงี้ยนะครับนั้นโดดอย่างเดียว นะครับคือ consolidate อะไรเงี้ยเรา ไม่น่าเข้านะแต่สุดท้ายมันเป็นยังไงครับสุดท้ายมันไปนะ แต่ว่า สภาพจิตใจเราจะเหลือหรือเปล่านะได้ RR 2.31 ต่อ 1นะครับนะใช้เวลาเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยใช้เวลาเข้าไป จากตอน 6 โมงตอน 4 โมงครึ่งนะครับนะจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับนะเหนื่อยเลยนะ6 ชั่วโมงเหนื่อยเลยนะกว่าจะได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถามว่าวันอย่างเงี้ยมันน่าเข้าไหมก็ บอกเลยว่าไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่ก็เหนื่อยนะครับนะมันเห็นราคามันสับไปสับมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามีจังหวะอื่นแล้วเราแบบเนี่ยขอตอดนิดตอดหน่อยเราไม่ต้องเอาเต็มเนี่ยในเพราะวันนี้เป็นสัญญาณ M5 นะราคามันอย่างเงี้ยนะครับ เราไปดูใน M1 กัน M1 เรามีช่องสัญญาณอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอลบออเดอร์ไปก่อนนะครับนะ เรารู้แล้วนะครับว่าราคามันลงเนาะ ตั้งแต่เปิดนี้เลยนะครับนะตั้งแต่เปิดศักราชอันนี้เลยนะ ราคาเนี้ยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่เรามองว่าตรงนี้เป็น breaker block นะครับนะพอราคามันย้อนลงมาแล้วมัน ไม่ค่อยพุ่งขึ้นไปแถมซ้ำร้ายยังมีชุดนี้นะครับนะชุดนี้ที่มัน ราคาก็นับว่าเป็น displacement แหละมันทำท่าเคลียร์ข้างบนแล้วก็ลงเลยนะครับนะอันนี้คือแท่งเคลียร์นะครับเนี่ย เคลียร์ buy side liquidity นะหรือว่ามัน tap ทั้งคู่เลยอ่ะเป็น double top เนี่ยนะครับนะแล้วมันก็ ทิ้งลงมาตรงนี้นะครับนะราคา ก็เกิด gap ตรงนี้นะขอเอาสีฟ้าออกไปเลยนะครับนะเพราะว่ามัน จะไม่เป็น break เป็น breaker ใช่แต่มันไม่ confirm นะครับ โอเคตรงนี้นะครับเป็น swing high swing high swing low นะตรงนี้ก็คือเส้นสีส้มของเรานะครับ เนาะจุดนี้หนึ่งครับนะพันเกิด gap แรกนะครับนะเบรกแล้ว gap แรกเราก็เข้าออเดอร์ได้เลยที่ gap นี้นะครับเนาะ นี่นะครับแต่ว่า ตัวนี้เราก็ต้อง ไปเผื่อตรงนี้นะหรือเผื่อตรงนี้เลยเพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็ liquidity ตรงนี้นะครับโอเค นะ 1.37 นะครับ 1.37 จังหวะ 2 ก็คือตอนที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะเข้า gap นี้ นะ จะเอาเลยไหมก็ แล้วแต่นะครับนะถ้าเรามองว่าใน M5 นะครับตรงนี้เป็น gap ใช่ไหมครับราคาเข้า gap ใน M5 เป็นอะไร นี่นะครับนะ ราคาเข้า gap ใน M5 นี้นะครับนะ gap นี้นะครับ gap แรก ใน M5 นี้นะครับนะแล้วเรามาใน M1 นะ โอเค ใน M1 นะ แล้วราคาเข้า gap แล้วก็มี displacement ลงเป็นการ confirm นะครับนะ confirm แล้วก็มี swing low ตรงนี้ นะสีส้มของเราตรงนี้นะครับนะ แล้วก็มี gap เล็กตรงนี้ นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะผมคิดถูกป่ะนะ เราก็ นี่อย่างนี้นะครับ นะเราเข้า gap นี้แล้วก็ take ต่ออีกหนึ่งไม้นะครับไม่ต้องไปเป้าไกลครับนะเรา ตรงนี้เราต้องยอมเนาะเราก็ swing low ตรงนี้พอ นะแต่แค่ swing low ตรงนี้ก็เหนื่อยนะครับนะดูสิ บ่าย 5 โมง6 โมง 6 โมง นี่อันนี้นะครับนะ 1.98 นะครับนะ ก็ใน M1 ก็มีจังหวะออเดอร์เข้าเยอะกว่ากันนะครับนะแต่ว่ามันก็ มีเราก็ต้องอ่านราคาให้ขาดนะ คือตรงนี้เรามี bias ลงอยู่แล้วด้วยเนาะ โอเคเราได้2ไม้ทางนี้นะครับนะพอลงแล้วก็ขึ้น ตรงนี้มีชนะอะไรไหมนะครับเนี่ย มันก็ไม่ค่อยชนะกันเท่าไหร่นะครับนะในความเห็นผมนะ พอราคา ลงมานะครับแล้วก็ ค่อยๆขึ้นไปมันลักษณะมันไหลขึ้นอ่ะมันไม่ได้แบบ displacement แบบปืดๆนะครับนะตรงนี้ก็ไม่ได้สวิงชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเรามองว่าตรงนี้มันเป็นแนวแล้วมัน กลับมาในแนวเดิมก็คงได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ ด้วยในเทคนิคนี้นะครับนะอันนี้เรา มองย้อนมันก็ มั่นใจนะครับนะแต่ชีวิตจริงเนี่ยนะถ้าเราจะบอกว่าเนี่ย gap แรกเนี้ยเราเข้าตรงนี้เลยแล้วก็ไปเลย ก็ ผมว่าในความเห็นผมว่าก็ยากนิดหนึ่งนะ แล้วก็ target ก็คืออีตรง equal high ตรงนี้นะก็เป็นสมเหตุสมผลที่มันจะเป็นเป้านะซึ่งมันก็มาถึงจริงนะครับ แบบทรมานจิตใจเหมือนกันครับชั่วโมงหนึ่งมาถึงตรงนี้ นะถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ นะแล้วก็เอานะดูนะตรงนี้ แถวนี้นะครับนะ นี่ละกัน เนาะแล้วก็ stop loss ก็ต้องประมาณนี้ นะครับ RR 1.37 นะ ได้นะ พอถึงปุ๊บมันจะไปเลยไหมนะก็ยัง จะบอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัว นี้มันต้องเบรกขึ้นไปเป็น displacement ขึ้นก่อนยัง ไม่มีตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้แหละตรงนี้ราคาถอยลงมานะครับทำ equal low แล้วก็ ลงอย่างเงี้ยนะครับนะ ตรงนี้ราคาลงขึ้น ลง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นนะครับนะแต่ว่าความ displacement เนี่ยมันไม่ค่อยสตรองมากนะครับในความเห็นผมนะในความแบบมันไม่แบบปึ๊สอย่างเงี้ยเลยมันก็จะชัวร์ว่าไปแน่แต่นี้มันก็ค่อยไต่ไหลๆๆนะครับอาจจะว่ามันไม่มีข่าวด้วยเนาะ โอเคแต่จริงมันก็คงใช่กันที่จะกลับตัวเลยนะครับ ลงนะครับนะ ลงมาแต่ไม่เห็นโครงสร้างอะไรนะในความเห็นผมนะไม่มี แบบตรงนี้จะเป็น order block หรือเปล่ามันก็ไม่ได้กวาด คือมันไม่ได้แบบ สวิงลงเพื่อชนะ ตัว liquidity ข้างล่างนะครับแล้วก็สวิงขึ้นไป จากตรงนี้มันมานะมันก็ไม่ได้มาเข้านะ ก็เอาว่ามันไม่มีจังหวะสวยๆให้เข้านะครับนะวันอื่นมีจังหวะสวยวันนี้เยอะแยะนะวันนี้ควรไปนอนเป็นอย่างยิ่งนะ แล้วก็เป้าข้างบนก็ช่างเลื่อนลอยนะครับนะ จะเป็นตรงนี้เหรอตรงนี้ก็แหมจะไปยากนะก็ผ่านตรงนี้หรือเปล่านะ โอเคมันมาแตะตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ลงเลยนะคือแตะไฮเดิมตรงนี้นะครับนะแล้วก็ลงเลยนะราคาก็คือจะทิ้งแก็บข้างบนไว้แล้วก็ ไหลปื้ดลงมาตรงนี้นะตอน 3 ทุ่มเนี่ยนะมีจังหวะ สัญญาณไหนไหมก็ คิดว่าจะมีสัญญาณเดียวคือตรง นี้นะครับมาเป็นสวิงขึ้นลงของนะ นี่ตรงนี้ผมก็เข้าตรงนี้เหมือนกันนะตรง ที่เห็นราคาลงเนี่ยนะครับก็ เปิดก็เข้าแต่ว่าเข้าแบบไม่ได้คำนวณล็อตนะครับคือเข้าแบบ เอาแล้วว่า <laughs> เข้าแบบใส่ไป1ล็อต2ล็อตนะครับนะแล้วก็ลุ้นๆเอานะแล้วก็ สุดท้ายราคาก็ลงมาถึง ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ ลงมาถึงเป้าหมายข้างล่างของเรา ตามที่คาดไว้นะคือคาดการถูกแหละแต่ว่าเวลามันไม่ได้นะครับนะ โอเค นะก็เป็นถ้าย้อนกลับมาดูนะครับนะว่ากราฟเป็นยังไง จังหวะที่เราเห็นใน M1 แต่ละอันเนี่ยใน M5 นี่แบบไม่มีทางจะดูออกนะครับนะพูดเลยว่าไม่มีทางจะดูออก ตรงนี้นะครับเป็น displacement ขึ้นชนะสวิงนี้นะจริงก็มีเหมือนกันนะที่ เราชนะสวิงนี้นะครับนะสีส้มเนี่ยนะ แต่ราคาย้อนลงมาเนี่ยมันก็มาถึงเป้านี้คือ swing high นี้แล้วก็ลงเลยนะ ตัว RR ก็คือสมมติว่าเราเข้า gap นี้นะครับ ตรงนี้1ต่อ 6.9 นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะเพราะดูแบบเลนที่มันวิ่งเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แบบ ถ้าเราอยากจะได้เราก็ต้องอยากได้ชนะสวิงนี้ขึ้นมาแล้วก็ ปุ๊บขึ้นมาแตะเส้นส้มตรงนี้แล้วก็ลงนะครับนะ เพราะฉะนั้นคิดว่า ด้วยการละทั้งมวลไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะก็ปล่อยไปสักวันหนึ่งคงไม่มีใครว่า โอเคครับก็คลิปนี้ก็จบดื้อๆตรงนี้แหละนะครับนะให้ดู วันที่ไม่ค่อยน่าเข้านะมันก็มีจังหวะบ้างใน M1 แต่มันก็ ไม่คุ้มค่าเหนื่อยอ่ะดูสินะครับเราไม่คุ้มค่าเหนื่อยแล้วเราเอาเวลาไปเลี้ยงลูกนะครับนะ ไปกินข้าวอร่อยๆนะครับนะนอนนะแล้วพรุ่งนี้นะตื่นมาด้วยความสดใสน่าจะดีกว่านะครับนะในวันที่กราฟมันค่อนข้างไซด์เวย์ขนาดนี้นะครับนะ โอเคใครแบบแข่งเอาโล่นะเก็บทุกจังหวะได้ขนาดนี้ก็ ชื่นชมนะครับนะในความขยันด้วยนะครับนะในความวินัยด้วยถ้าเกิดว่าทำได้แบบนี้เลยนะ ก็คลิปในวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ